ฮัลโหลยาฮู Superwee มาแล้ว โดดล่มกันลงไปเลยเชียร์ มีใครอยู่ไหมเฮ้ย นั่นไงนั่นไงนั่นไงเปิดก่อนได้เปรียบเอา แตกซะงั้น ว่ากันใหม่เมื่อกี้ยังไม่ได้ตั้งตัว เฮ้ย มีคนลง ชุดไป หนึ่งชุด ก็ตามไปหลอยต่อดีครับ มีคนลงอีก เฮ้ยใครวะ ใครวะ จะเจี๊ยกูเหรอ จะเจี๊ยกูแต่กูเจี๊ยเจี๊ยเจี๊ยก่อนนะครับ <laughs> มาอีกแล้วเหรออยากชิมเพิ่มแสดงว่ายังไม่อิ่ม ก๊อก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 มีใครอยู่ไหม เฮ้ย เนี่ยล้มไปดิ เคาะหน่อยเคาะหน่อยเคาะหน่อยนึกว่าทุเรียน <laughs> เฮ้ยไอ้อ้วน ตามมายิงตามมายิงแล้วก็เคาะด้วยเฮ้ย โดนหลอย มันนี้ดีกว่า เยอะ นี่โมโลทอฟ ท้าย ดูนะสักครู่ มาไปสามมาครับนี่ ของเพียบเลย นี่มีเงินเก็บตังค์ก่อนจะได้หนีไอ้ตู่ แตกไปดิ ถามเฮ้ย รู้ได้ไงวะ เอาไปหาโดนล่อซื้อ ตรงนี้น่าจะปลอดภัย กล่องอะไรวะ airdrop ป่ะเนี่ย หรือเอา โอ้โห อะไรครับ
I'm back. What did I miss?
มีคนลงก่อนหน้าเรา ปืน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 ยิงไม่ออก ว่ากันใหม่มา เปิดเลยเรียกร้องความสนใจก่อน ไม่รู้ฆ่าทำไม นี่แตกหนึ่งนี่ เอาเฮ้ยขวา อะไรวะยิงก่อนด้วยซ้ำนะเนี่ย ลุยไปเลยพี่น้อง บนหลังคามีตัวหนึ่ง รีบรีบรีบเข้าไปก่อน เมา กูติดอะไรนี่